สวัสดีครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งการปรับเปลี่ยนที่นานะครับ จากที่นาปกติตรงนี้ก็สิทำนาได้อยู่ปีละสองครั้งนะครับ นาปีและนาปัง แต่ก็มาปรับเปลี่ยนเนื้อที่หนึ่งไร่ มาทำเป็นไร่นาสวนผสม มีผลได้ผลเสียแบบใดนะครับพี่น้อง ผลเสียจากการปรับเปลี่ยนมาทำเป็นไร่นาสวนผสม หรือว่าโคกหนองนาครับ เสียอันแรกก็คือเสียพื้นที่การทำนาหนึ่งไร่ เราก็เสียพื้นที่ไปการทำนาไปอยู่ประมาณสักหนึ่งงานครับ ก็สิเหลือพื้นที่ไว้เฮ็ดนาอยู่สามงานครับ แต่การทำนาเราทำได้ปกติ แต่การทำนามันก็ลดพื้นที่ลงจากหนึ่งไร่เต็มก็สิมาเหลืออยู่ประมาณสามงานนะครับ อีกงานหนึ่งก็สิมาเป็นปลูกพืชต่างๆตามฤดูกาลหลายหลากชนิดนะครับ แล้วมาเบิ่งผลการได้ของเราก็คือสามารถปลูกอยู่ปลูกกินได้ทุกอย่าง ซึ่งลดพื้นที่ลงไปหนึ่งงาน แต่ว่าส่วนที่เราสิได้มาอาจจะบ่ได้คือข้าว เพราะว่าข้าวเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็สิได้เป็นก้อนไร่หนึ่ง ถ้าเป็นนาปังตีให้เต็มๆก็คืออยู่ประมาณหนึ่งตันนะครับ นี่เหลืออยู่สามงานก็สิผมได้อยู่ประมาณตีไปประมาณเจ็ดร้อยโลครับ ต้องข้าวที่ว่าสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้าข้าวบ่สมบูรณ์ก็อยู่ตามสภาพข้าวครับ แต่ส่วนที่ได้จากการเรามาปรับเปลี่ยนเฮ็ดเป็นไร่นาสวนผสมหรือว่าโคกหนองนานี่ครับเราก็สิได้ปลูกอย่างนี้บนคูนี้ก็สิมีอยู่นำกันอยู่สามอย่างสี่อย่างนะครับ มีกล้วย ฟักทอง มะละกอ แล้วก็ข่าครับ กลับมาทางด้านนี้ก็สิมีพริก มีมะเขือเทศนะครับ นี่เราก็สิสามารถปลูกพวกนี้กินได้ โดยที่ว่าบ่ต้องไปซื้อนะครับ เต็มไปด้วยมีสะระแหน่ กล้วย พวกประเภทประเภทนี้ครับ ของใช้รายวันเรา ของอยู่ของกินแต่ละมื้อนะครับ อันนี้ก็เป็น แมงลักนะครับ ซึ่งกล้วยเราก็ปลูกไว้หลาย ชนิดของกล้วยเลยนะครับพี่น้อง เป็นกล้วยหอม กล้วยไข่กำแพงเพชร เป็นผัก ที่อายุสั้นก็เป็นนี่ผักขึ้นฉ่าย ประเภทนี้ครับ ก็เอาให้เบิ่งกันคร่าวๆเนาะพี่น้อง นอกจากที่เราทำนาอย่างเดียว ครับก็ ของอยู่ของกินเราก็สิบ่อึด จากการปรับเปลี่ยน มาทำ เป็น ไร่นาสวนผสมเราสามารถปลูก พืชปลูก ได้หลายชนิด กล้วยก็กำลังจะเริ่มโตแล้วนะครับ ใกล้จะได้ผลผลิตแล้ว กล้วยคู่หนึ่ง ความยาวประมาณ ยี่สิบห้าเมตรนะครับ ความกว้างสี่เมตร ถ้าปลูกดีๆสองฝั่ง ก็ จะได้อยู่ประมาณ คู่ละ เกือบยี่สิบต้นนะครับ แต่ว่าตรงกลางนะครับทั้งคู่นี่ ความยาวตรงนี้ก็สิอยู่ประมาณ สิบห้าเมตรครับ สิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรประมาณนี้ครับ ก็สิมีปลูกพริกไว้กลางนะครับ ด้านขอบมากครับสิเป็น มะละกอ กับกล้วยนะครับกล้วยก็สิได้อยู่ประมาณ ฝั่งเดียวกับประมาณ สิบกอเลยครับแต่อีกฝั่งหนึ่งผมก็ลงคา เป็นคาคานี่ ก็ได้ขุดไปทุกมือครับ แล้วก็ก่อน นั้นเขาก็มาลงเป็นมะยมชิดครับ ต้นน้อยๆ เอากล้วยนี่เป็นพี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งก็ ปลูก ผสมกันไปหลายอย่าง ก็มีต้นกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบนี่ก็กำลังขึ้น แล้ว อีกประมาณจักเดือนหนึ่งนี่ก็น่าจะได้ผลแล้ว กระเจี๊ยบนี่บ่ได้ปลูกเพราะเมื่อก่อนปลูกกระเจี๊ยบมัน เม็ดมันขูลง ทีนี้เรามาปลูกพริกปลูกนี่กระเจี๊ยบมันก็เกิดขึ้นมาเองนะครับพี่น้อง ต้นกล้วยก็เริ่ม จะมีผลผลิตแล้วนะครับ สำหรับต้นใดที่มันสมบูรณ์มันก็ออกมาแล้ว นะครับพี่น้อง แล้วคู่นี้เราก็มาลงเป็นตัวหลักๆก็คือกล้วยคือเก่านะครับ กล้วยคู่นี้แถวเดียวก็ได้อยู่ประมาณสิบกอนะครับ ถ้าแถวที่สองเราก็เป็นข่ามะละกอกำลังติดลูก ตรงกลางก็ปลูกไปด้วยถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวนี่ก็กำลังเริ่มจะติดลูกแล้วครับ คือการปรับเปลี่ยนที่นามาทำเป็นไรนาสวนผสม มันก็สิมีอยู่มีกินประมาณนี้นะครับ ถึงว่าเราสิเสียที่นาไปตีประมาณหนึ่งงานที่เสียไป แต่เราก็สามารถปลูกพืชอย่างอื่นทดแทน โดยที่ว่าบ่ต้องไปซื้อมื้อละห้าบาทสิบบาทนะครับ ยกตัวอย่างจั่งเราไปซื้อพริกมื้อนี้ห้าบาท บักเขือห้าบาท มะละกอห้าบาท กล้วยอีก ถั่วอีกจั่งซี้ครับ เฉลี่ยมื้อหนึ่งก็สิซื้ออยู่ประมาณยี่สิบบาทจั่งซี้นะครับ ถ้าปีหนึ่งมันก็เป็นเงินบ่น้อยนะครับ ถ้าเราปรับเปลี่ยนจั่งซี้ อันข้างหน้าต่อไปเราก็บ่ต้องซื้อ เราก็ค่อยปลูก อยากอันใดก็ปลูกอันนั้นนะครับ นี่พื้นที่เราก็เฮ็ดนาได้คือเก่า แต่ส่วนลดลง แล้วผลต่อไปก็คือการเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ในนาข้าวเราก็มีการเลี้ยง คือเป็นเลี้ยงปลาช่อน กำลังทดลองเลี้ยงปลาช่อนในนาข้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เห็นมีปลาลูกคอกแล้ว จั่งแปลงนี้ล็อกนี้มีปลาลูกคอกอยู่สองหมู่แล้วครับ นี่ก็บ่รู้ว่าจะได้ผลหรือบ่ เราก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่นะครับ ของเกษตรบ้านสวนอินดี้ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ